อ๋อขิงงูสดๆได้ยังไงนะโครับขันหน้ามันนี่เปรี้ยอันนี้นะมีทับนนนนตีงน,น้ำตกเนาะนีนะ่กิมโซ่ไอ้แล้วนะสบายดีสวัสดีดเด้อพี่น้องทางลาวทางไทยเนาะนี่ก็ ช่วยจุแล้วนะนะอ้คนะีนี่นะน้องเอ้อองูสดๆนะีอ่อ๋คูขันหน้ามันนี่สีนะ้อันนี้นะนีตับนนะสดๆนะ้องเอ้าแล้วมาได้พี่น้องอ้ช่วยจุช่วยจุนะเๆอ๋อ่เียงไม่ถึงอตกลับไปนะ นั่งเลยเรื่อมาเแค่นี้กนเรียบเขียวรับบอดีวับอดนะเสียงบุ๋มอ้อนบุ๋มมือเาอ่้บีบีบุ๋มมีนหรอเลจะเอาบีมาเขานี่สิจะเอาที่บีมันเป็นตัดตัดมันเป็นยังไงหรอาเนามตับพันลังมาเออทำตัดเลยนี่

Đi đi ừ. Ở đây hòm ừ, Ở đây nè Kêu bây giờ cùng ở đấy Xe lái đây Hả? Hả đâu

Thank you.